สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ <coughs> หลังจากที่เจ้ายอดอัศวินหยุดงานไปสองวันนะคะ ไม่ใช่ว่าหยุดหรอกงานหมดนะคะ พอดีเราไปถ่ายคลิปเจอกับทีมงานเสี่ยก๊อปปี้นะคะ อยู่ อยู่ อยู่แถวสตึกนะคะ ก็เลย ไปวิ่ง ก็เลยขอไปวิ่งกับแก พอดีแกรับรถเพิ่มสองคันนะคะ วันนี้ก็เลยจะแต่งรอให้เจ้ายอดอัศวินไปวิ่งงานนะคะ หลังจากที่ถอดผ้าใบถอดอะไรออกหมดเลย เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ วันนี้ก็จัดการใส่อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็ใส่นะคะ ความชอบของเขาเนาะ ตีเล็กใส่มันชอบมาก ตอนนี้ก็กำลังใส่ผ้าใบนะคะ แต่คนขับยังไม่มาเลย คนขับสงสัยยังไม่ตื่นนะคะ แต่วุ้นต้องเอารถไปเช็ค ไปเช็คไฟท้ายก่อน ไฟท้ายไม่ติด ต้องให้ตีเล็กขับออกไปก่อน ให้ลูกน้องตามไป นี่ก็บรรยาบรรยากาศยามเช้าบ้านวุ้นเส้นนะคะ นี่ก็จะเป็นหลังบ้าน ส่วนนี้ยังทำไม่เสร็จเลยกระท่อมนะคะ มะม่วงก็เป็นดอกแล้วเนาะ นานแล้วไม่ได้อัปเดตบรรยากาศในบ้านนะคะ ส่วนมากก็ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวแล้วก็ออกไปถ่ายคลิปนะคะ ไม่ค่อยได้พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศยามเช้า หมอกลง โอ้ ปลาไหม้กำลังทอดปลานะคะ ปลาไหม้แล้วตอนนี้ ปลาไหม้แล้วพี่น้อง เราต้องเอาขึ้นไว้อย่างนี้ให้มันสะดุดน้ำก่อนเนาะเสร็จเรียบร้อยกับข้าวมื้อนี้ ทอดปลาดุก เก็บข้าวตัวก่อนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศโอ้โห ตอนนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บังฝุ่น ต่อไปก็เป็นกันชนนะคะ กำลังขัดอยู่ กันชนหลายๆคนสงสัยนะคะว่าอีกอันขายหรือยังไม่ได้ขายนะคะ อยู่หน้าบ้าน มีทั้งสองอันนะคะ อันที่มีไอ้ <coughs> เขาเรียกอะไรนะ ถังดับเพลิง เออ กว่าจะจำได้ อันที่มีถังดับเพลิงนะคะ ใส่เสร็จก็กินข้าว เตรียมตัวออกเดินทางค่ะ ไปที่อำเภอสตึกนะคะ บ้านทุ่มวังนะคะ เป็นงานโครงการ ก็ใหญ่อยู่นะ เท่าที่วุ้นดูเมื่อวานนะคะ ไปมา เขารับรถเพิ่มอีกสองคันดีที่เราไปทันนะคะ ได้โอกาส เพราะว่าตอนนี้ยังงานที่บ่อ อยู่บ่อบ้านใน อยู่บ่อบ้านสะบัวงานหมดพอดี ก็เลยกำลังหางานอยู่ว่าจะไปวิ่งที่ไหนดี เพราะว่ารถวุ้นก็รอเอกสารนะคะ ยังไม่เสร็จเรื่องเท่าไหร่ ยังไม่อยากออกไปถนนใหญ่เนาะ เราก็ขับอยู่ในบ่อปลอดภัยกว่า เราก็อีกอย่างเราก็สบายใจด้วย ไม่ต้องคิดมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูบรรยากาศ ยามเช้าบ้านวุ้นเส้นนะคะ ที่บ้านมีแต่ป่าเลย อยู่ในป่านะคะ โอเคค่ะ วุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ